สวัสดีครับวันนี้มาดูกันครับม้วนยอดมนุษย์80ยุคโบราณครับว่าจะเป็นเสียงพากย์อะไร ใดๆคือว่าตอนนี้ม้วนขาดด้วยครับแล้วก็ข้างในก็มีรายเยอะเลย คือพอม้วนขาดแบบนี้มันเลยทำให้ไม่สามารถที่จะดูข้างในได้ นะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองนะครับในการต่อม้วนเทปดูเนาะว่าจะสามารถเป็นไปได้ไหมนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ก็นี่เลยไขควงก่อนเลยนะครับผมอุปกรณ์แรก นะเดี๋ยวเรามาลองดูกันฮะ โดยตรงนี้มันก็จะมีน็อตทั้งหมดนะครับมีกลางนะครับมีซ้ายมีขวานะครับมีอันนี้ สิ่งนี้ก็เป็นงานที่ แอบเห็นเหมือนกันเพราะว่าตัวสภาพม้วนนะครับมันคือเป็นม้วนล็อตเก่ามากๆครับก็ลุ้นกันครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นเสียงพากย์ยุคแรกนะครับ ของ ยุคก่อนลิขสิทธิ์อะวิดีโอสแควร์ก่อนที่จะเป็นอาไกรวันนะครับได้เป็นยุคช่วงแบบอปิยะเนาะประมาณก่อนปีพ.ศ. 2532นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม นี่ฮะ ต้องถอดออกมาครับ แล้วก็ที่สำคัญแล้วก็ที่ลำบากเลยก็คือการต่อเทปเข้าไปนี่แหละ ให้ดูดิ ดูน็อตตัวหนึ่ง โอ้โห ยาวเฟื้อยเลยครับนี่นะขอแยกไว้ก่อนนะครับ การต่อเข้าไปให้มันเหมือนเดิมเนี่ยมันยากมากกว่าอีกนะ เอางี้แล้วกันครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวถ้าใครที่อยากดูนะครับผมยินดีแบ่งไฟล์ให้ดูนะครับเพราะว่าได้ม้วนมาแพงแต่ว่า ก็สนับสนุนกันได้ นะครับใครที่แบบ อยากจะดูนะถือว่าเป็นผัดกันชมนะฮะกับเสียงพากย์ยุคเก่าๆนะครับหลังจากที่แปลงเสร็จแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะมาดูได้ นะครับ ผมแบ่งเป็นไฟล์ให้แล้วกันนะฮะแต่ว่าก็ฝากสนับสนุนค่าแบบอุปกรณ์แล้วก็พวกแบบค่าม้วนต้นฉบับเนาะ กันได้นะครับ โอเค ออกแล้ว คือข้อเสี่ยงอย่างหนึ่งเลยก็คือว่า บางอันนะครับมันจะมีความแบบ เก่ามากๆอะเนาะพอน็อตมันเก่ามากๆลองนึกภาพน็อตที่เก่านะครับมันก็จะบวมออกมา แล้วมันก็จะไม่สามารถที่จะขันออกมาได้หมดนะครับ เนี่ยเนื้อพลาสติกนี่แบบโอ้โหคิดดูฮะ คือเป็นรุ่นแบบ สมัยโอ้โห2530อะนะผมว่านะครับ ผมยังไม่เกิดเลย เนี่ยอันนี้คือรู้เลยว่าน็อตมีปัญหาแล้วเนี่ย นะฮะ มันไม่ใช่งานง่ายไม่ใช่งานง่าย เดี๋ยวสงสัยต้องเปลี่ยนหัวน็อตแล้วครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนหัวน็อตกันสักครู่นะครับผม มาดิอันนี้ ฟิงอาจจะได้ไหมนะ คือถ้าไม่ได้ก็ วิธีสุดท้ายนะคือเราก็ต้องยอมสละตลับเทปอันนี้ครับแล้วก็ เคาะมันนะฮะเอาค้อนทุบออกมาให้มันเป็นฟิล์มออกมา เนาะ แต่ผมคิดว่าไม่ต้องถึงขั้นนั้นหรอกมันก็แค่แบบ มันน่าจะหวานๆแต่ว่า สุดท้ายมันต้องออกได้สิ นี่ โอเคเดี๋ยวขอไปข้างนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ไม่รอดครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาไขควงใหม่สักครู่นะฮะ เอามา ดูไขควงนี้กันครับว่าจะเอาอยู่ไหมนะฮะ <laughs> โอเค นี่ได้เลยเนี่ยอ่ะ ก็ไม่ต้องถึงขั้นต้องเทาะกระเทาะม้วนออกมานะครับ อันนี้คือจริงๆแล้วต้องบอกว่ามันไม่ใช่ม้วนแท้นะมันเป็นน่าจะเป็นม้วนร้านเช่า สมัยก่อนนะครับเพราะว่ามันปั๊มขาวมานะฮะนี่ โอ้ยออกสักทีอ่ะ ออกหมดแล้วนะ1 2 3 4 5นะครับ5ม้วนออกหมดเรียบร้อย โอเคต่อไปก็เป็นช่วงนาทีระทึกนะฮะ ขออนุญาตนะขอโทษทุกคนด้วยนะอาจจะแบบให้ดูกันลำบากนิดนึงในเรื่องของมุมกล้องแต่ว่า ก็ฝากด้วย นะครับเพราะว่า ผมจับกล้องตัวเดียวนะ อันนี้ครับ มันจะมีในส่วนของ หน้าม้วนที่เดี๋ยวมันก็จะหายไปเพราะถ้าเกิดสมมติเราแงะออกมาใช่ไหม นะฮะแล้วข้างในเนี่ยสปริงจะเยอะมาก เนี่ยความน่ากลัวมันคืออยู่ที่การแงะตรงนี้ครับ สักครู่นะฮะ นี่ฮะ เรามาแงะกันออกดูนะฮะ นี่ฮะ ข้างใน อ๋อลืมน็อตอีกตัวหนึ่ง ตายแล้วเพิ่งเห็นเห็นไหมฮะ มันซับซ้อนมาก โอเค นี่ขอถึงว่าทำไมมันออกยากอย่างนี้เพราะ ข้างในเนี่ยครับมันก็จะมีนี่นะ สังเกตนะครับน็อตเหล็กตรงนี้นะ1ตัว2ตัวนะครับที่เราจะพลาดไม่ได้ว่าเราต้องต่อมันคืนนะครับ เราก็แหงนเลยฮะ โอเคอ่ะ ทีนี้ครับ น็อตเหล็กตรงนี้นี่ ก็เห็นข้างในนะเป็นม้วนเทปนะครับเป็นตลับเทปนะ เราจะมาดูฟิล์มที่มัน ขาดกันไปนะครับว่า มันอยู่ช่วงไหนนะฮะ นี่ฮะ คือฟิล์มเนี่ยมันขาดจากขั้ว มันมาแบบนี้นะครับมันขาดจากขั้วแบบนี้เลย นี่นะนี่คือเนื้อฟิล์มนะฮะโอ้โหนี่ผ่านการต่อมาแล้วด้วยเนี่ยมันขาดแบบอย่างเงี้ยแสดงว่าเคยต่อมาแล้วแน่เลยครั้งหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรเข้าใจได้แหละมันก็คงจะเก่ามากอะเนาะร้านเช่าเขาก็ต้องซ่อมกันเพื่อให้คนได้มาเช่าต่ออยู่แล้ว โอเคครับแต่ว่าจริงๆพอต่อฟิล์มไปแล้วปุ๊บทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมนะครับมันก็ดูได้นะครับและอีกเรื่องเลยคือผมมองว่าเราเน้นใช้เสียงกันฮะใน การชมพวกนี้นะครับคือเราจะเน้นดูที่ตัวเสียงเป็นหลักนะครับมันจะไม่ได้เน้นไปที่การ ดูภาพเพราะว่าเราสามารถที่จะเอาภาพนะครับมาเข้าการโมหรือว่า remaster ให้มันคมชัดได้อยู่แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมอันนี้ ไปที่ ตัวม้วนใช่ไหมตัวนี้ตัวตลับใช่ไหมอ๋อเนี่ยนะฮะเราต้องหาตัวก้านมันให้เจอก่อนครับผมเพื่อจะได้แปะสกอตเทปไปนะฮะซึ่งไซส์สกอตเทปครับก็แนะนำว่าให้ใช้ไซส์ที่เป็น ไซส์เดียวกันนะครับอย่างอันนี้คือเป็นไซส์ที่แบบ น่าจะใกล้เคียงกับตัวม้วนเทปเลยครับ เนี่ยมันโน้เหนียวติดไปหมดเลย นะ แย่แล้วงานยากและงานยากงานยาก งานยากงานยาก <laughs> โอเค นะครับแล้วก็อันนี้ผม บอกว่าผมก็เป็นเด็ก Gen Y นะครับเด็ก Gen Y ปลายๆที่รักการเก็บม้วนเพราะฉะนั้นแล้ว ก็ยินดีรับทุกข้อเสนอนะครับของแบบว่าคนที่เก็บมาก่อนหรือว่าถ้ามองว่ามันเป็นการต่อโอ้ยต่อแบบ อันนี้คือไม่ใช่นะผิดตัวอะไรก็บอกได้แต่ว่าขอพูดด้วยความสุภาพเนาะนะครับไม่ขออวดภูมิกันนะเพราะว่าผมว่ามันคือการเรียนรู้แล้วก็เสน่ห์ของการที่เด็ก Gen Y ได้เรียนรู้อะไรแบบนี้ครับผมว่ามัน ก็ดีอย่างนึงที่เราจะได้ลองผิดลองถูกแล้วก็ค้นคว้ากันไปเนาะเพราะฉะนั้นขอรับทุกข้อเสนอด้วยคำสุภาพนะครับ นี่เจอแล้วอ่ะนี่ฮะ นี่ไงขั้วของเขาครับผม เจอแล้วครับ นี่นะขั้วเขานะฮะ เราก็จะมาต่อกันนะครับ วิธีการก็คือ เราจะต่อเทปกัน อันนี้ ถือว่าเจอแล้วนะเจอแล้วหนึ่งนะครับออกมาก่อนนะ เจอหนึ่งแล้วนะฮะ อันนี้คือตลับ2เนาะ โอเคซึ่งอันนี้ถ้าเราหมุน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 เทปมาแบบนี้ นี่ครับถ้าหมุนเทปมาแบบนี้เนาะ ก็จะยังอยู่ได้ใช่ไหมครับ นี่นะ นี่คือเทปที่2นี่ โอ้โหยากมากอะผมว่ามันเป็นงานยากเลยแหละอันนี้จริงๆนะ ว่ายาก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  โอ้งานยากเลยครับ ไม่เคยเจอต่อยากขนาดนี้มาก่อนเลยอะ โอเคฮะ มันขาดแบบเป็นอย่างนี้เลยเนาะ ทำยังไงดีนะ โอ้ยยากแล้วฮะ นี่ผมก็รู้พร้อมกับ ผู้ชมนะครับเนี่ยว่ามันจะยากขนาดนี้นะฮะ ปกติผมเคยแต่ต่อแบบว่าหลุดจากขั้วนะ ไอต่อแบบนี้มันก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันเอาไงดี เอางี้ละกันเราต้องเอาเทป เอาเทปก่อนเลยเบื้องต้น โอเคฮะเทปก่อนเทปก่อนเทปก่อน โอเคอะ เอาเทปให้อยู่ก่อนนะฮะเบื้องต้นเนาะ ความยาวเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน โอเคเราเอาเทปก่อน โอเค มันงานศิลปะศิลปะนะครับเนี่ย โอเคครับเราก็จะเอาสายจากม้วนนี้นะฮะมานะ ไม่เป็นไร เราเก็บเสียงอย่างเดียวอยู่แล้ว โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย โอ้ย เห็นหน้าตัวเองอะเนี่ย โอ้ยเหนื่อยมาก พอมาย้อนดูตรงนี้ครับก็พบว่าตอนนี้เสียงที่อัดไว้นี่มันหายไปครับก็คือผมพากเอาแล้วกันเนาะคือม้วนนี้เป็นม้วนยอดมนุษย์80นะครับคือมันเขียนชื่อไว้เลยแล้วก็ ตรงนี้ผมบอกก่อนนะว่าใครที่ดูถึงตรงนี้นะครับคือ ผมเฟลมากเพราะว่าผมต่อด้วยความยากลำบากครับ แต่ว่าผมต้องมาเจอ บทสรุปที่ โอ้ยมันช่างรู้สึกว่ามันเอ้ยนะฮะ เสียแรงหรือเปล่าไม่รู้ครับคือผมเข้าใจแหละมันก็ม้วนเก่ามากแล้วมันก็เขียนชื่อว่ายอดมนุษย์80แต่พอเปิดมานะครับ ข้างในก็คือยอดมนุษย์80ครับแต่ว่า อะไรก็ให้ทายละกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะตอนท้ายคลิปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าให้มาดูกันแล้วกันเนาะเป็นเรื่องของการต่อเทปครับ นี่นะก็ต่อด้วยความยากแล้วก็ เดี๋ยวพอคลิปดำเนินไปครับช่วงท้ายก็คือต่อรอบแรกแล้วเนี่ยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะต้องต่อรอบเดียวไหมใช้คำนี้เลยนะครับซึ่งการต่อรอบ2รอบ3นี่ถ้าเกิดว่ารอบแรกไม่สำเร็จก็คือกระบวนการเหล่านี้ครับก็คือต้องมาเริ่มนับหนึ่งแบบใหม่ทั้งหมดเลยก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันครับ ดูคลิปกันต่อนะฮะ โอเคก็วางแล้วนะครับผมเมื่อกี้ขอโทษทีนะ ก็ต้องตัดกล้องแบบนี้นะฮะนี่อันนี้ผมวางไปแล้วนะครับเนื้อเทปเนาะไม่รู้ว่าจะถูกผิดยังไงนะฮะเดี๋ยวมาลองดูกันแล้วกันว่าจะฟื้นคืนชีพได้หรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ต้องหาวิธีที่จะเอาเนื้อเทปเนี่ยเข้าล็อกให้ได้ก่อนนะครับผม มาดูกันฮะ โอเค เดี๋ยวนะกำลังคิดอยู่ว่าหรือไม่งั้นนะฮะเราลองกลับด้านดูแบบ ถ้าสมมติว่าวางฝั่งนี้แล้วมันมีปัญหาใช่ไหม ลองวางฝั่งนี้ดูก็ได้นี่อ่ะ ฝั่งนี้อาจจะดีกว่าก็ได้ นะครับ อันนี้คือบอกเลยว่าพลิกแบบ พลิกแพงเองเลยนะ ไม่เคยง่ายเลยสักครั้งนะ <laughs> กับการต้องมาทำอะไรแบบนี้นะ <laughs> จะบอกว่ามันยากตลอดเลยสำหรับผมนะฮะ แต่ก็สนุกดีครับ สนุกดีมีอะไรให้ปวดหัวก็ดีกว่าไม่มีอะไรให้คิดนะฮะ เดี๋ยวมาลองผิดลองถูกกันนะครับเดี๋ยวลองมาต่อกันเนาะ มันถูกต้องหรือเปล่าเนี่ย คิดว่าผิดนะฮะ ขออนุญาตลองเทียบกับม้วนที่ไม่ขาดดูนะฮะตอนนี้ เมื่อเทียบกับม้วนที่ไม่ขาดแล้วเนี่ย เวลาที่มันประกอบเสร็จแล้วนะครับ เหล็ก2อันนะฮะ มันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหม จะไปอยู่คาบเกี่ยวแบบนี้เนาะ เหล็กฟึบฟึบ อันนี้ม้วน โอเค ซึ่ง ถ้าตามหลักแล้วนะฮะ เหมือนเราจะผิดอยู่เหมือนกันนะครับ เราต้องอ้อมนะฮะ เหล็กเนี่ยถูกแล้ว แต่ว่าไอ้ขาวนี่ไม่ใช่แล้ว เราต้องอ้อมมาแบบนี้นะฮะ เราต้องเอาเหล็กเกี่ยวอย่างนี้ ดีนะ ไหวตัวทัน เอาเหล็กเกี่ยวอย่างนี้ ปึ๊บ โอ้โห นี่แบบเป็นลองผิดลองถูกแบบสุดๆเลยอะ อ๋อ ติดไอ้ดำๆนี่ข้างหลัง อ่ะ เอ้ย เหมือนจะใช่แล้ว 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 เหมือนนี่แหละ นี่แหละ นะฮะ คิดว่าใช่แล้ว ขออนุญาตนะครับ ปิดม้วนกันก่อนนะ อันนี้แหละฮะ เป็นขั้นตอนที่บอกเลยนะฮะ ไม่ง่ายฮะ ไม่ง่ายเลย ไม่ง่ายเลย คงต้องเหลือทางเดียวแล้วครับ ก็คือต้องยอมตัดนะครับ ชื่อเรื่องออกมานะฮะ คือต้องยอมเอาสติกเกอร์ออกมาแล้วก็ ยอมก็ได้วะ เนี่ยต้องยอมเสียสติกเกอร์ที่มันแปะข้างหน้าแบบนี้ไปเนี่ย มันใช่เรื่องไหมเนี่ย <laughs> โอเค อ่ะเราก็เอาฉีกออกมาเลยสิ นี่ครับ ฉีกออกมาแล้วนะ เมื่อกี้ใครที่ไม่เห็นเฟรมกล้องก็ฟังเสียงเอานะครับ คือฉีกออกมาเรียบร้อยนะฮะ เราจะมาวางกันนะครับว่าจะได้ไหมนะ อันนี้ นี่ครับ ก็จะวางให้มันเสมอกันก่อนนะ ก็เบื้องต้นผมจะยังไม่ครอบอะไรเข้าไปนะครับ นะโอเค ก็วางกันคืนและเสร็จเรียบร้อย นี่นะฮะ โอเค จบได้แล้วฮะ อันนี้น่าจะเป็นอะไรที่โอเคสุดละ โอ้แต่ว่ามันติดแน่นน่ากลัวมากเลยอะนะฮะ เดี๋ยวลองดูกันแล้วกันว่า เข้าเครื่องแล้วมันจะผ่านไหมนะฮะ แหมเปิดบอกเลยนะว่ากลัวมากเลยนะเนี่ย ขันกลับไปก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าผ่านเครื่องแล้วนะฮะจะเป็นยังไงกันนะฮะ อ่ะ เอาละฮะ เดี๋ยวมาเทสกันนะครับว่าจะได้ไหมนะฮะเทสเครื่องเล่นนี้กันเนาะ มาดูกันนะครับว่าถ้าใส่ม้วนไปแล้วนะครับจะเป็นยังไงเนาะตื่นเต้นเหมือนกันนะ อันนี้นะฮะ เอาอย่างน้อยมันยังรอด มันยังรอดฮะมันยังรอด เอาโอเคนะ make sense นะเนี่ย แต่จะขาดไหมอันเนี้ย ไม่รู้แล้วล่ะ เอาไงดีอะ งั้นเริ่มจากกอถอยหลังกันก่อนนะครับ ตัวนี้ ก็ถอยหลังให้ได้มากที่สุดนะครับ ตัวนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะขาดไหมนะ แต่คิดว่าไม่นะครับ โอ้ผมตื่นเต้นมากเลย โอ้ สุดยอด อ่ะ ทีนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกระบวนการแปลงกันเลย นะครับ เดี๋ยวคิดว่าจะแปลงเท่าที่แปลงได้ก่อนนะฮะ แต่มันจะได้สุดม้วนดูได้จบไหมยังไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกที นี่ฮะ นี่แหละฮะคือระบบทั้งหมดนะครับ โอ้เสียวขาดเหมือนกันนะอันเนี้ย อ่ะ มาเปิดคอมตัวเก่งขึ้นมาละ ไม่ได้เปิดกันนานเลย อ้าว ไฟไม่เข้า อุ๊ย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 มีเสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไรฮะ อะไรขาดหรือเปล่า อุ๊ย ขาดครับ ขาดอีกแล้ว ว้าย ขาดอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ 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 ม้วนขาดอีกแล้วฮะ ว้า เบื่อมากเลยอ่ะ โอ้ย ท้อฮะ ท้อมาก เป็นท้อเลย ขาดอีกครับ ขาดอีกแล้ว เอางัดใหม่ทั้งหมด โอ้ อ่ะ เดี๋ยวไป ขันน็อตก่อนแล้วกันครับ รอบ2นี่ อันนี้ก็คือเป็นการหมุนรอบ2แล้วนะครับ หลังจากที่แบบโอ้โห เรียกได้ว่าแปลงลำบากมาก อ่ะ นะ เดี๋ยวครั้งนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะติดไหมนะฮะ นี่ก็คือโปรแกรมครับผม เราก็พิมพ์ชื่อไปก่อนเลย นะครับ ว่าจะให้โปรแกรมเนี่ยนะจะตั้งชื่อไฟล์นี้ว่าอะไรนะครับ โดยโปรแกรมที่ผมใช้นะ อันนี้คือ เป็นโปรแกรมที่เรียกว่าเขียนเองนะครับ แต่ว่าไม่ได้เขียนโดยผมนะ เป็นรุ่นพี่คนหนึ่งครับ ที่เขาเขียนโปรแกรมเป็นนะฮะเขาก็เขียนโปรแกรมให้ คือตอนแรกจริงๆแล้วมันก็มีแบบโปรแกรมเยอะมากนะครับ คือแต่ว่ามันไม่ work สักอันเลยนะ เรื่องไฟล์ก็ work แหละ แต่ว่าแบบผมว่ามันดูแบบ ไฟล์ไม่ใช่ MP4 แล้วมันก็ดูแตกด้วยภาพอะไรเงี้ยครับผม เดี๋ยวนี้เรามาลองแบบเป็นการ test ก่อนเนาะกดเริ่มบันทึกปุ๊บของผมมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าการต่อสมบูรณ์แบบนะ มันจะมีช่องสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับเราลองกด play กันดูนะครับว่าเสียงอะไรเงี้ยจะออกหรือเปล่านะฮะ ม้วนหมุนแล้วนะ อุ๊ย เสียงออก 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 เอ้ย สุดยอด นี่ฮะ คืนชีพ นี่ ยังเล่นได้เหมือนเดิมครับ แต่เป็นเสียงญี่ปุ่นอะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเนื้อหาจะเป็นพากย์ไทยไหมนะฮะ